เฮ้ยเสียงอะไรอะ เมื่อกี้รู้สึกเสียงจะมาจากทางนู้นนะโอเคไปดูหน่อยแล้วกัน ดูสิเฮ้ยทำไมมันคุ้นๆจังเฮ้ย อะไรอะ นี่มันอุกกาบาตตกเหรอแล้วอันนั้นคืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้นะลองหยิบดูสิเฮ้ย Carnitrix มันคืออะไรหรอ ลองใส่ดูสิปึ๊บเฮ้ยน้ำคืออะไรอะ เฮ้ย แล้วนี่มัน อะไรอะ แล้วนี่มัน อะไรกันวะเนี่ย โอเคนะครับนะขอขับสีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผมเย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับมาสำหรับเกม Minecraft ยีครั้งนี้เรามาอยู่ใน Minecraft รีวิว mod กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมเห็นแต่งตัวแบบนี้เนี่ยก็มากันในโลกของเบ็นเทนอีกเช่นเคยนะครับผมตามที่ได้เห็นต้นคลิปไปเลยนะฮะซึ่งวันนี้ก็มีอัปเดตใหม่นะครับจาก mod เบนเทนที่เราเล่นกันไปซึ่งบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากนะครับผมและนั่นก็คือเจ้า Carnitrix นั่นเอง ซึ่งไก่ Carnitrix นะครับถ้าเกิดใครรู้กันนะมันก็คือนาฬิกาของเบนเทนในอีกจักรวาลหนึ่งนะซึ่งจริงมันก็ไม่ใช่เป็นจักรวาลหลักนะครับแต่ว่า มันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจดีเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะมาแต่ก่อนจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยอ่ะโอเคครับผมนะมาฮะและนี่ก็คือของที่อัปเดตเข้ามาในครั้งนี้นั่นเองครับผมปึ๊บ นี่มันคือเจ้านี่คาทริกนะครับซึ่งมันก็คือเจ้า Carnitrix นั่นแหละนะครับแต่ว่าเพื่อนนาเขาใช้คำว่าคาคาทริกนะฮะนี่เห็นว่าถือแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างแบบเหมือนอยู่แหละใช่ไหมค่อนข้างเหมือนอยู่นะแต่ขึ้นอีเสือดูเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับผม ก็แต่ว่าจะขอพูดก่อนเลยครับว่าจริงๆเนี่ยไอ้เจ้า mod นี้เนี่ยเห็นไหมมันมีโอ้โหนาฬิกาเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีหลายแบบนะครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะมาดูเจ้านี้กันก่อนแล้วกันนะมาลองถ่ายกันเลยไหมโอเคลองแล้วกันนะฮะมาพร้อม1 2 3ปึ๊บ นี่มาแล้วครับผมนะตอนนี้ผมก็ทำการใส่แล้วนะซึ่ง ผมขอแปลงให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Carnitrix นะฮะมาแล้วตอนนี้นะผมก็แปลงเป็นฮีทบาร์หรือเปล่าแฮ่ ดูดิ น่ากลัวมากนะครับผมก็อันนี้นะครับผมก็ตอนนี้ผมมาอยู่ใน Carnitrix แล้วใช่ไหมซึ่งก่อนที่จะมาดูฮีทบาร์เนี่ยเรามาดูนี่กันเลยกันนะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าเห็นไหมว่าจะมีหลากหลายตัวละครให้เลือกด้วยกันนะครับผมแบบนี้เลยนะซึ่ง บอกเลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าในรูปร่างที่แบบค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเหมือนเจ้านี้แหละนะฮะเอาเป็นว่ามาเรามาดูเริ่มจาก ฮีทบาร์ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งจริงผมอาจจะไม่ได้ดูตัวนะเพราะมันเยอะจริงนะฮะแต่ว่ามาเดี๋ยวผมจะลองรีวิวให้ดูแล้วกันคร่าวๆนะฮะโอเคผมมาฮะก็สำหรับฮีทบาร์นะครับก็ skill เหมือนฮีทบาร์แหละแบบสามารถต่อยไฟได้พ่นไฟนะครับผมนี่แล้วก็มี skill อันนี้คืออะไรอ่ะ V เหรอ โอ้เป็นเหมือนกับอ๋อเป็นแบบว่าเหมือนกับเรียกแบบเศษอุกกาบาตขึ้นมาอะไรอย่างงี้ป่ะน่าเป็น feel ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกแล้วก็มีเอ้าตายแล้วแล้วก็เอ้าหมดแล้วเหรอเอ้าหมดแล้วนะครับผมโอ้ทำไมน้อยจัง โอเคเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับเจ้า Heat Blast นะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปไหมตัวต่อไปเอาตัวอะไรดีเอาเป็นนี่แล้วกันนะผม นี่ อุ้ยนี่มัน Diamond Head เวอร์ชันไหนวะเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากนะครับซึ่งจริงๆผมขอบอกก่อนเลยว่าคือเขาจะไม่ได้เขียนไว้ว่าใน Diamond Head นะแต่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ของมันนะครับผมนั่นก็คืออะไรเปโตรเซเปียนอะไรอย่างนี้นะครับผมจะเป็น feel แบบนี้นะ ก็ skill ก็เหมือน Diamond Head นะแต่ว่าแบบดูดิท่านผู้ชมโอ้โหมันน่ากลัวเนี่ยโอเคไหนขอลองหน่อยไหมขอลองดูนะฮะมันทำอะไรได้บ้างนี่ แบบว่าก็วางหนามได้นะฮะอันนี้โอ้โหมีต่อตึกด้วยโอเคยิงได้ไหมยิงได้ไหมยิงก็ยิงได้นะครับผมโอเคแล้วก็อู้มีแบบมือขวานด้วยป่ะ โคตรเจ๋งนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Diamond Head นะฮะซึ่ง ไปต่อดีกว่าต่อมาเป็น Ghost Freak แล้วกัน นี่ครับผมว่าผมคาดหวังกับ Ghost Freak นะเดี๋ยวดูสิปึ๊บ อ่ะอ้าว <laughs> แค่นี้เหรอก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับสำหรับ Ghost Freak นะโอ้โหผมนึกว่าแบบมันจะแบบตกใจน่ากลัวนี่เอาแม่นะก็ปกตินะโอเคโอเค โอเคแบบว่าบางทีมันก็แบบมันก็บางทีก็อาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยโอเคไปต่อแล้วมันต่อมาโฟอาร์ม นี่อุ้ยดูโฟอาร์มดิ โอ้โฟอาร์มครับผม โอ้ไม่ยิ้มอย่างนี้ด้วยนะเอาจริงต้องตั้งนานก็หลอนเหมือนกันนะ มัน <laughs> ก็หลอนเหมือนกันนะดูดิแบบว่าคือ ที่ไหล่ด้านซ้ายมันนะครับผมก็จะเป็นนี่เห็นไหมมันจะเป็นรูป Carnitrix นะฮะ ส่วน skill ก็ โหดอ่ะ ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะโฟอาร์ ต่อยก็ยังตายอยู่ดีนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีกระโดดสูงด้วย ก็ปีนรู้สึกจะปีนได้ด้วยมั้ยใช่ไหม อุ้ยปีนได้เว้ยนี่โอ้คิดดูนะแบบผมว่าเกาะกำแพงบ้านอย่างเงี้ยสมมุติแบบอยู่ดีๆแบบเจ้าของห้องตกใจอ่ะแบบโผล่มาแห่อย่างเงี้ย <laughs> ผมเป็นผมชอบตายเลยนะโอเคผมไปต่อแล้วต่อมาเป็นเอสเลส นี่โอ้โห เอสเลสอ๋อคือถ้ามันปิดหน้ามันก็คือถ้าปิดหน้าก็โอเคนะแต่ว่าอุ้ย ถ้าเปิดก็ โอเค โอเคเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันแล้วกันนะไปต่อมันต่อมาเป็นไหนลองดูแบบอันนี้ไหมดูเป็น Game Master ไหม ดู Game Master ดิ โอ้ Game Master นี่ดูเป็นผู้เป็นคนเลยเนี่ยแบบดูแบบว่ามีแค่แบบเลือดนิดหน่อยนะแล้วก็แบบแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้นะครับผม skill ลำพังปกติมันก็แบบไม่ได้แบบมีอะไรมากมายขนาดนั้นอยู่แล้วนะฮะโอเคอ่ะตัวไหนอีกตัวนี้อีกเป็นเจ้านี่แล้วกันครับผมปึ้งนี่แฟรงเกนสไตน์ว้าว <laughs> แฟรงเกนสไตน์ก็โอเคแฟรงเกนสไตน์สมชื่อนะคือขนาดลำพังก็ เราน่ากลัวอยู่แล้วนะนี่น่ากลัวกว่านี่ยิงเอาจริงผมน่าจะต้องรีวิวตอนกลางคืนไหมมันจะได้แบบดูแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวหน่อยๆนะฮะนี่ อู้แล้วดูดิแบบโอ้กลางคืนแบบว่าน่ากลัวมากนะฮะไปต่อนะต่อมาเอาเป็นตัวอะไรดีต่อมาเอานี่เลยกันครับ Cannonball นี่วิข้างหลังดูปกติดีนะครับผมแต่ว่าแล้วข้างหน้าล่ะปึ้งเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้ว้าวว้าวสุดยอดนะฮะ โอเคครับผมเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Carnitrix นะฮะก็คือแบบว่าแต่ละตัวก็ค่อนข้างที่จะแบบน่ากลัวนะครับผมใช้คำว่าน่ากลัวอะไรกันนะนี่มีเบบี้ด้วยเบบี้ดิ นี่ดูเบบี้ดิโอ้โห โอ้ดูเบบี้น่ากลัวจริงเลยครับผมนี่แฮ่อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดว่า ถ้าผมเป็นคนทำงานในตึกแล้วผมโผล่มาเจอแบบเบนเทนร่างนี้คือช็อกตายนะเดี๋ยวแบบแหมโอ้โห โอ้ my god น่ากลัวจริงนะฮะไหนลองดูท่าไหมท่าไหมนี่มีกระทืบนะฮะแล้วก็มียิงลำแสงด้วย ถนนผมพังหมดแล้วตอนนี้ไหม้หมดแล้วนะฮะแล้วก็ไปต่อย โอเคประมาณนี้นะครับผม หมดยังหมดยังเอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะอีกหน่อยเป็นนี่อัปเกรดนะฮะนี่ผมนี่ อันนี้เป็นกรู อันนี้อัปเกรดนะครับผมเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนี่อัปเกรดบ้านใครวะเนี่ยทำไม มันน่ากลัวได้อย่างงี้วะฮะต้องอย่างงี้สิโอเคมาไหนนะขอลองนี้ลองอัปเกรดดิแต่รู้สึกมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะอันนี้ไม่แค่ยิงได้เดียว โอเค เจ๋งเจ๋งเจ๋งประมาณนี้แล้วหมดยังเอาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะอันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้โอ้แบบวูบเลยครับผมก็น่ากลัวอยู่นะแต่ว่ามันก็แบบวูบแบบดูดิผมชอบ detail ว่ะท่านผู้ชมแบบว่าผู้พัฒนาเขาทำ detail ละเอียดมากเลยนะแบบตัวรายละเอียดตัวละครต่างๆอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับผม อ่ะโอเคบอกเป็นตัวนี้แล้วกันครับผมปึ๊บ นี่โอ้ยโอ้ my god เฮ้ยนี่มัน feedback ครับผมนะโอ้โหดูดิ feedback แบบเวอร์ชั่นแบบอะไรวะเนี่ย กูกูอยู่พอสมควรเลยครับผมเนี่ยแต่ว่าแน่นอนนะครับผมว่าคือชื่อเป็น feedback แล้วพลังก็ต้องไม่ธรรมดานะครับผมนี่เดี๋ยวลองนี้นะ ยิงสายฟ้าอ๋อต้องชาร์จก่อนต้องชาร์จก่อนอันนี้คือชาร์จพลังใช่ไหมดูพลังแล้วก็ปล่อยนี่
Okay.
นี่โอ้โห โอ้เดี๋ยวแรงจริงแรงแรงแรงมากแรงมากเดี๋ยวนะต้องชาร์จก่อนชาร์จชาร์จชาร์จปล่อยแล้วก็ยิงตู้มนี่โคตรเจ๋งโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ feedback นะฮะซึ่งก็ หมดแล้วนะเอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับผมอาจจะข้ามๆไปบ้างขออภัยนะแต่ แน่นอนนะครับผมเป็นถึงขั้นที่ขนาดนี้เนี่ยมันยังมีอีกตัวหนึ่งครับผมนะยังมีอะไรอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่แบบว่าจะขาดเข้าไปไม่ได้เลยนะครับแหมแบบมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ โอเคครับผมมาฮะตอนนี้นะครับผมก็พร้อมแล้วนะครับที่จะทำการแปลงร่างอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งดูดิตอนนี้แบบโอ้โหแบบตัวแบบแข็งมากนะครับมีสายอะไรเต็มเต็มไปหมดเลยนะและสุดท้ายแล้วเอเลี่ยนสุดท้ายที่ผมได้กล่าวไว้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้นั่นเองครับผมปึ๊บ ปึ๊บ นี่ โอ้โห สุดยอดผมเนี่ยผม Alien X นั่นเองนะฮะแล้วดูหน้ามันสิแบบ Alien X โอ้โหน่ากลัวจริงนะครับผมนี่นะฮะซึ่งแน่นอนนะครับผมที่เราได้พิเศษแบบไม่ต้องไปคุยกับไอ้เจ้าสองตัวนั้นเลยนะเห็นปะเห็นปะโคตรเจ๋งนะครับผมนี่ โอ้โห ซึ่งก็เป็น skill แบบ Alien X ปกตินั่นแหละนะครับนี่โอ้โหมันแรง แรงขนาดนี้ตบต้องตายแล้วไหมอ่ะถ้าไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงนะนี่ดูดิโอ้โหสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยพี่โอ้โหมันทำได้หมดเลยมั้งนะ อันนี้อะไรอ่ะโอ้มีร่างโคลนด้วยโอ้โหแล้วดูดิแล้วแบบยิ่งปล่อยร่างโคลนแล้วแบบว่า น่ากลัวมากนะมีอะไรอีกอันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะยิงอะไรไม่รู้นะอันนี้โอ้โหมีอันนี้หยุดเวลาไหมเนี่ย นะอันนี้น่าจะชะลอเวลานะ โอเคอันนี้อะไรโอ้โห warp ด้วยมี warp นะครับผมมีบินอ่ะฮะมี Ender Pearl คือทุกอย่างอ่ะเอาจริงทุกอย่างนะขนาดนี้ <laughs> Alien X นะฮะโอเคก็เรียบร้อยครับผมนะโอ้โหสุดท้ายก็ จบแล้วนะครับผมน่าจะครบหมดแล้วนะครับที่รีวิวมาสำหรับตอนนี้นะครับก็ในอนาคตเนี่ยพวกนั้นอาจจะมีอัปเดตอีกแต่ว่าก็เอาเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะครับนี่ Alien X โคตรเท่นะ <laughs> ไม่ จะเท่ไปไหนก็ไม่รู้นะปะโถเอ้ยก็โอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากดาวน์โหลด mod หรือว่า add-on นี้เนี่ยก็สามารถไปโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ส่วนนี้ผมก็จะเมื่อซีขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการสืบต่อด้วยนะครับผู้เจอกันหน้าส่วนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้าบ๊ายบายแหมน่ากลัวเหลือเกิน